นาทีเฉียดตายรถบรรทุกอาหารทะเลหักหลบรถยูเทิร์นเสียหลักพลิกคว่ำทับรถจักรยานยนต์ เคราะห์ดีบาดเจ็บเล็กน้อย แต่สภาพรถเสียหายยับเยิน บริเวณจุดกลับรถหน้านิคมอุตสาหกรรมนวนครจังหวัดนครราชสีมา วันที่ สาม กันยายน หกแปด มีรายงานว่า เมื่อช่วงเช้าวานนี้ สอง กันยายน ได้มีการเผยคลิปวินาทีเฉียดตายของสาวโรงงาน และหนุ่มวินจักรยานยนต์ รับจ้างขณะจอดรถและยูเทิร์นกลับรถ โดยในคลิปจะเห็นว่ามีรถบรรทุกสิบล้อยี่ห้อฮีโน่สีฟ้าทะเบียนสแก้วบรรทุกอาหารทะเลสดขับมาด้วยความเร็วจากฝั่งตรงข้ามแล้วหักหลบรถบรรทุกหกล้อ ที่กำลังกลับรถอยู่ทำให้รถบรรทุกอาหารทะเลพุ่งเสียหลักตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของสาวโรงงานก่อนที่รถจะเอียงพลิกคว่ำทับรถจักรยานยนต์ของหนุ่มวินจักรยานยนต์ที่ขับขี่มาจอดรอกลับรถอย่างฉิวเฉียด ซึ่งถือเป็นความโชคดีที่สาวโรงงานและหนุ่มวินจักรยานยนต์รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกเพียงเล็กน้อยแต่สภาพรถจักรยานยนต์พังเสียหายยับเยินส่วนอาหารทะเลที่บรรทุกมากับรถบรรทุกหล่นกระจายเต็มถนน โดยตัวรถบรรทุกได้พุ่งถลายไปชนด้านหน้ารถฟอร์จูเนอร์ที่บันทึกภาพเอาไว้ได้รับความเสียหาย หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสูงเนินร่วมกับเจ้าหน้าที่หมวดการทางสูงเนินได้เดินทางไปตรวจจุดเกิดเหตุ และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร โดยได้ปิดการจราจรบนถนนมิตรภาพเส้นหลักฝั่งขาเข้ากรุงเทพเป็นการชั่วคราว และเปิดให้รถวิ่งช่องทางคู่ขนานแทนใช้เวลาในการเคลียร์พื้นผิวการจราจรประมาณ สามสิบ นาที จึงสามารถเปิดช่องทางเดินรถได้ตามปกติ